เพื่อการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะลองไปสมัครสมาชิกดูนะครับ ว่าจะสามารถสมัครได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดสมัครได้แล้วนะครับ เราจะไปดูข้างในว่าที่ต้องมีการเข้าระบบนะครับในคลิปที่แล้ว เมื่อเข้าแล้วเนี่ยเราจะเจออะไรที่สามารถนำไปใช้สอนและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ได้บ้าง ตามกันต่อในคลิปวิดีโอนี้ครับ ได้เข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้เว็บไซต์ phet dot colorado dot edu กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ลองสมัครเว็บไซต์ phet dot colorado dot edu นะครับ แล้วเมื่อสมัครแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นบ้าง เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ วิธีการนะครับเราก็จะมาที่เว็บไซต์ phet dot colorado dot edu นะครับ แล้วก็ที่เมนูเนี่ยมันจะมีรูปคนตรงนี้นะครับ เมื่อนำเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย หลังจากที่กดแล้วนะครับ ในกรณีที่เราเคยสมัครแล้วเนี่ยก็ใส่อีเมล ใส่รหัสได้เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้สมัครเนี่ยเราก็จะกดไปที่ Register ตรงนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะพาเรามาในหน้าของการสร้าง Account หรือสร้างบัญชีนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะเลือกนะ ตรงนี้ผมเลือกเป็น Teacher Teacher Educator นะครับ แล้วก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะติ๊กถูกว่าอายุถึง สิบสาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้กดยอมรับนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่ปุ่ม next ได้เลย เมื่อกดที่ปุ่ม next แล้วนะครับ มันจะไม่มีการเข้าระบบด้วย Facebook แล้วก็ไม่มีการเข้าระบบด้วย Google การเข้าระบบนะครับ เราจะต้องกรอกข้อมูลเองนะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะกรอกข้อมูลไปนะครับ เริ่มต้นจากอันแรกเป็นอีเมลที่เราต้องการใช้สมัครนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะทำการกรอกอีเมลเข้าไปนะ หลังจากนั้นนะครับ secondary email เนี่ยก็คืออีเมลสำรองใช้ในกรณีที่อีเมลเราเกิดมีปัญหาเกิดเข้าไม่ได้ เราก็จะใช้วิธีการในการเข้าไปกู้คืนที่อีเมลสำรองได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะขออนุญาตลองไม่ใส่นะ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยแนะนำให้ใส่นะครับ ด้านนี้นะครับในส่วนของ re-enter primary address เนี่ยก็คือการกรอกอีเมลเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีเมลหลักนะ หลังจากนั้นนะครับก็กรอกรหัสผ่านลงไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะสร้างรหัสผ่านที่ปลอดภัยก็คือมีพยัญชนะนะครับ ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก มีตัวเลขแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับ สักแปดตัวอักษรก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นให้กรอก first name last name ในที่นี้ผมจะกรอกเป็น Teachdent share นะครับ โอเค แล้วในส่วน country ก็จะเลือกเป็น Thailand นะครับ น่าจะอยู่ล่างๆหน่อย ไล่เรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ ตัว T ตัว T อยู่แถวๆไหนนี่เจอละ Province นะครับ เลือกจังหวัดนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกจังหวัดนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมจะขออนุญาตปล่อยว่างไว้นะครับ โดยใส่ขีดลบนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะรับอีเมลจากเว็บไซต์ไหมนะครับ ตรงนี้ผมไม่ขอรับนะครับ แล้วก็ติ๊กออก สองอันตรงนี้นะครับ จะมีให้เลือก สอง อันก็คืออังกฤษกับสเปน ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นอังกฤษนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดที่ปุ่ม next หนึ่งครั้งนะโอเคนะครับ มาถึงในแท็บที่สามนะครับ ก็คือข้อมูลเพิ่มเติม ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นนะครับ เขาบอกว่าคุณเริ่มสอนตั้งแต่ปีไหน อันนี้ผมจะเลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เราจะเลือกมากกว่า หนึ่ง อันก็ได้นะนะครับ อย่างเช่นวิทยาศาสตร์ทั่วไป ฟิสิกส์ เคมีนะครับ จะเลือกทั้งนี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ผมจะเขียนตรงนี้เพิ่มเป็น ไอ ที ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะเลือกหมดเลยนะครับ อนุบาลประถมมัธยมมหาลัยนะครับ เลือกหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น General Education Teacher ก็ได้นะ ในที่นี้นะครับผมบอกว่าผมเป็นผู้ใช้งานใหม่เลยนะครับ New User แล้วก็กด Register Now นะครับ มันบอกให้เราเลือกนะครับ กรอก school ลงไปด้วยนะ ในที่นี้ผมจะใส่เป็น Teachdent Share ก็แล้วกันนะครับโอเค นี่นะครับ มันให้เราค้นหาได้ด้วยนะ อ๋อ นี่เป็นการ add school เพิ่มเข้าไปนะครับ ผมจะลอง add ดู City นะครับ ไทย อันนี้เลือกเป็นประเทศไทยแลนด์นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาเล็กน้อยนะ School website นะครับ อันนี้ไม่มีก็ใส่ขีดลบไปก็ได้นะครับ add เข้าไป โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกด Register Now นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาคิดว่าน่าจะสมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้ แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะให้กรอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะสมัครฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกในไม่กี่วินาทีตรงนี้นะครับ
A few moments later.
เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าขอบคุณนะที่คุณมาสมัครสมาชิกเว็บไซต์เรานะครับ แล้วก็บอกว่าตัวของ Phet เนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ แล้วก็มีทีมที่เป็นนักวิจัย เป็นนักการศึกษา นักพัฒนา เราอยู่ได้นะครับ โดยผู้ใช้งาน ถ้าเกิดคุณต้องการจะโดเนทเราเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าในตอนนี้ ผมขออนุญาตยังไม่บริจาคกันแล้วกันนะครับ ผมจะกด maybe later นะ หลังจากนั้นนะครับ มันก็บอกว่าข้อมูลอีเมลยืนยันไปที่อีเมลของคุณแล้ว คุณกรุณาตรวจสอบที่อีเมลแล้วก็กดยืนยันได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะตามไปดูที่อีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ พอเรากดยืนยันแล้วนะครับ ในเว็บไซต์นี้เนี่ยมันจะไม่เข้าระบบให้เราโดยอัตโนมัติ แต่เราจะต้องมากดเข้าเองในภายหลังนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะกรอกอีเมลนะ หลังจากนั้นก็กดเข้าระบบเลยนะครับ อันนี้ผมจะกดไม่บันทึกนะ เมื่อเข้าระบบแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นข้อมูลของเรานะครับ My Bookmark นะครับ My Contribution แล้วก็การแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ออกจากระบบนะครับ ทีนี้ผมจะลองกดไปที่สถานการณ์จำลองนะครับ ลองไปที่วิทยาศาสตร์บ้างดีกว่านะครับ อ่าโอเค เพื่อให้ง่ายผมจะขออยู่ที่ตัวของคณิตศาสตร์อีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะไปดูอันเดิมนะครับ ตอนแรกที่เรากดไปแล้วมันไม่มีข้อมูลเนี่ย มันบอกให้เราเข้าระบบเนี่ย เมื่อเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมขออนุญาตกดเข้าไปตรงนี้นะ ในส่วนอันอื่นๆ จะขออนุญาตรีวิวในครั้งต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ แต่เชื่อเหลือเกินว่ามาถึงตรงนี้เนี่ย หลายๆท่านน่าจะเดินทางกันต่อได้แล้ว โดยเฉพาะคุณครูที่สอนในรายวิชานั้นๆนะครับ แหล่งข้อมูลมาดูนะ อ๋อ นี่มันขึ้นมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องมีการโหลด ไม่ต้องมีการเข้าไปนะ นี่นะครับ ก็มีนะครับ คล้ายๆคำอธิบายว่าจะสอนอันนี้ยังไง จะใช้สื่อนี้ยังไงนะครับ โอ้ เจ๋งเลยนะ นี่นะครับ ถึงแม้ว่าในเอกสารจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะนำไฟล์นี้เนี่ยไปใส่ในอย่าง ChatGPT ChatPdf แล้วก็ให้เจ้าตัวของ เอ ไอ ที่พูดถึงเมื่อกี้ทำการสรุปให้ก็ได้ โอ้ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ขออนุญาตดูกิจกรรมการเรียนการสอนนะ อ่า นี่นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะ อันนี้กดเข้าไปนะครับ ก็น่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ โอ้ นี่เลยครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word ก็มีนะครับ ไฟล์ zip ก็มี นี่นะครับ มีใบงานใบความรู้เรียบร้อยนะครับ ห้องเรียนไหนที่อาจจะเรียนเป็นสองภาษาเนี่ยก็ง่ายเลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยเพื่อการศึกษานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนที่อาจจะเรียนเป็นภาษาไทยก็อาจจะดูตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือให้เจ้าตัวของ ChatGPT เนี่ยช่วยทำให้ก็ได้ เจ้าตัวของ Claude ตัวของ ChatPdf ทำให้ออกใบงานมาเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือจะช่วยให้แปลช่วยให้สรุปให้ก็ได้นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ยังไงท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว และยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดู และเมื่อดูทั้งสองคลิปจบแล้ว และถ้าเกิดคุณครูเป็นคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ ชีวะ หรือเคมี อย่าลังเลที่จะสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นี้เอาไว้ก่อน ส่วนจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ค่อยว่ากันในอนาคต แต่อยากจะเชิญชวนให้สมัครไว้ก่อน และถ้าเกิดจะดีที่สุดเลย ตีเหล็กต้องตีตอนที่ร้อนๆ ดูเสร็จแล้วให้เวลาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม และนำเครื่องมือดีๆ เจ๋งๆ ในเว็บไซต์นี้ไปสอนนักเรียน หรือส่งต่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ ฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย ท่านใดมีสิ่งใดที่อยากจะแลกเปลี่ยนหรือนำเสนอเพิ่มเติมที่เคยใช้ในเว็บไซต์นี้แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ล่างคลิปนี้ เพื่อแบ่งปันองค์ความรู้เทคนิคไอเดียต่างๆ ถึงคุณครูทั่วจักรวาลเพิ่มมากขึ้น เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันต่อครับ